Hi สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราขาดการมีคลิปแกะกล่องนานแล้วนะฮะเพราะเราไม่ได้ซื้อของเล่นนานแล้ว แต่ ช่วงนี้มันเหงาๆ ก็เลยขอจัดสักหน่อยนะฮะ ก็ เอาจอสำรองมาเพื่อที่เวลาเล่นเราจะได้เล่นเกมเราจะได้มี จอข้างๆ เปิดแผนที่นี่ เปิดแผนที่ดูไปด้วยนะฮะ ซึ่งเราตอนแรกว่าจะเอาจอตัวนั้น แต่ไม่อยากแย่งสีภรรยาแล้วมันก็ใหญ่ไปสำหรับ โต๊ะด้วย เพราะว่าจอตัวนี้มันก็ 45 นิ้วอยู่แล้วนี่ ตัวนี้ 45 นิ้ว นะฮะ มันก็เลยจะ ตัวนั้น 34 มันก็เลยจะใหญ่ไปสำหรับโต๊ะ ก็เลยสั่งจอใหม่มาเอาแค่ 24 นิ้วพอนะฮะ เป็น จอถูกๆ ASUS TUF Gaming 100 Hz นะฮะ เพื่อที่จะเอามาเป็นจอสำรองไว้เปิดแผนที่เฉยๆ นี่แล้วมีอะไรบ้างนี่สเปคมันก็จะเป็นนี่เลยตามนี้เลย100 Hz จอ IPS 0.5 millisecond เป็นจอ gaming เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตามนี้นะครับประมาณนี้ ง่ายๆเล็กๆ แกะกล่องมาดูกัน ในกล่องก็จะมี ตัว ขาตั้ง ที่ไว้ติดจอนะฮะ แต่เราก็คงไม่ใช้ เพราะว่าเราจะ มีตัว หนีบไว้กับโต๊ะ คงจะไม่ใช้ขาตั้ง เก็บใส่ถุงไปเลยงั้น วันนี้ก็เป็น หนังสือคู่มือ สายไฟ warranty หรือคู่มือเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ warranty อันนี้คู่มือ สาย HDMI สั้นๆ สั้นมากไม่ถึงแน่ เราก็เลยไปช้อปปิ้งซื้อสายยาวมาแล้วสาย 5 เมตร น็อต 4 ตัว น่าจะเป็นน็อตสำหรับ ขาตั้ง โอเค ตามนั้น ในนี้หมดแล้ว ก็คงต้อง ดึงต่อมาแล้วก็ล่วงเป้ง มาดูกันเลย ไม่ต้องพิถีพิถัน ดึงไม่ออกอีก มีอะไร ซองอะไร แล้วก็มี นี่แล้ว มุมแมลงมาให้อันหนึ่ง นะก็คือขาตั้งมันนั่นเอง เปิดมา เปิดประกบ และนี่ก็คือตัว จอ เกือบร่วง นี่ฮะ24 นิ้วเอามา ตั้งข้างๆแบบนี้โอ้โห น่าจะพอดิบพอดี โอเค แค่นี้ก่อน หน้าจอแล้วเนี่ยเรามาต่อด้วย ขาตั้ง นี่ราคาเกือบเท่าจอ เหล็กนี่พรีเมียมกว่าจออีก นี่นะไอ้ขาตั้งนี้เลยไปเร็วๆตัวนี้ตัว หนีบกับ เก้าอี้ นี่ไม่ใช่หนีบกับโต๊ะ ตัวนี้เป็น นี่นะ ขาตั้งตั้งอยู่ตรงบานตรงนี้แล้วก็ดันมาตรงนี้อ้าว